ว่าจะรักพ่อไม่มาก แต่ขอให้รักแบบน้อยกว่าน้องอุ๋งอิ๋งสักนิดก็ไม่เป็นไร แต่ก็รักเหมือนเดิมแม่นบ่คุณพี่หมายถึงแบบนี้ใช่ไหมคุณพี่สามารถตอบมาว่า <laughs> ก็อยากหัวแม่โบว่ายังไงอ๋อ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 แม่สมศรีบอสโจเพิ่นมีชมรมขิวบอสโจอยู่จ้าแมนมีบ้านฮักน้อง แต่มีบ้านขิวบอสโจอยู่แมนแมนคุณพี่สามารถจะหมายถึงบ้านนี้ใช่ไหมแหละเหมือนจะใช่นะ จะมีแบบว่าบ้านขิว บ้านขิวเนาะมีบ้านขิว กะย้อนว่าบ้านขิวนี่แหละพี่น้องคะร้านแตกกะย้อนว่าบ้านขิวนี่แหละย้อนว่าคนขิวนี่แหละแม่นบ่ทำให้ยอดวิวของยืนฮัก ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายทะลุไป 12 ชั่วโมง 1 ล้านวิวนั่นนะพี่น้องขอบคุณรับได้รับได้ ผมเชียร์พอได้ติดหนึ่งพอแล้วครับ คุณเด้คุณพี่สามารถบอกว่า ผมเชียร์พอได้ติดหนึ่งพอแล้วครับ แมนบอจะบ่ให้แบบว่า <laughs> จะบ่ให้ติดอยู่ในกระแสเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยแมนบ่คะคุณพี่สามารถค่ะ โอ้ย ตีความหมายออกแล้ว เชียร์รักแต่น้องอุงอิง แต่ว่าแบบว่าขอขิวแมนบ่ขอขิวบอสโจแมนบ่โอ้ยเป็นตาหัก ตุมุติมิเนาะคุณพี่สามารถค่ะน่ารักน่ารัก เรายิ้มเป้ยเป้ยบอสโจแมนค่ะแมนค่ะแม่โบค่ะ love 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 แม่โบ ไปหานอนได้แล้ว ไปหานอนไปพักผ่อนได้แล้วนะคะ เพื่อนๆในพี่ FC อีหลาน้อย <laughs> อยู่ฝั่งเมืองไทยแปะมือได้แล้วนะคะ ต่อเขาเอ่นว่าเปลี่ยนกะได้แล้ว เปลี่ยนกะมาเดี๋ยวทางยุโรปก็จะดันต่อให้นะคะ ตอนนี้ทางยุโรป4โมงเย็นเดี๋ยวสิดันต่อให้นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณนะคุณพี่สามารถค่ะ พอจะจับใจความได้แล้ว เมื่อกี้คุณพี่สามารถพูดแบบว่าพิมพ์มาแบบว่าอย่าไปหลงกลลวงอ่ะเฮาก็งงเลยเอ๊ะคุณพี่สามารถมาอะไรยังไงมาแบบมาสายไหนเนาะเห็นต่างได้ แต่ไม่แตกแยกฮักและปองดองกันไว้คือเก่านั่นแหละพี่น้องคะจังใดก็แล้วแต่เพิ่นกับพ่อลูกกันเนาะเพิ่นกะขึ้นเวทีนำกันอยู่ เพิ่นก็ยังอยู่ในอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ ผมเสียท่าไปดันพุ่นเด้มีการว่าจังสี่เด้คุณพี่ค่ะโอ้โหมีการบอกว่า ผมเสียท่าไปดันวุ่นเด้หัวแมนแมนพิมพ์ไปแล้วก็หัวยุ่มยุ่มไปแมนบ่คะนี่ พิมพ์ไปแล้วก็หัวยุ่มยุ่มไปนำแมนบ่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ดันดันให้ฮอด2ล้านแล้วเร็วเฮาสิได้ชมไลฟ์สดฟรีเด้เพิ่นสิไลฟ์สดฟรีให้เฮาชมเด้ค่ะเพิ่นสิไลฟ์สด ให้ FC ทั่วโลกได้ชมฟรีๆนะคะ พี่น้องขาจะชมได้นะคะ นี่แหละฟรีๆเห็นว่ากะได้คุณพี่ขาบอกว่า อุ้ยผมเสียท่าเลยไปดันแม่นบ่ผมเสียท่าไปดันครับหืมจังใดก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ จังใดก็ยังฮักคือเก่าแม่นบ่เว้าเล่นแม่นบ่คะนี่ คุณพี่เว้าเล่นแม่นบ่คะนี่ คุณพี่สามารถวิเชียนเพศวิเชียนแม่สมศรีอานามสกุลบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้เจอ FC ท่านหนึ่งนะคะ เป็นแบบว่าหัวใจชุ่มๆ แบบว่ามาแบบแปลกๆ แม่สมศรีอ่านตั้งแต่คอมเมนต์แรก เราก็ยังงงว่าเอ๊ะอะไรอย่าไปหลงกล อย่าไปหลงกล<laughs> พอเข้าใจแล้ว ผมเชียร์แต่สาวน้อยน้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียว ไม่เชียร์พ่อว่าซานพี่น้องขาจังใดจังใดมากคือมาแบบนี้หักพอ ถึงว่าหักลูกหักพอนำแต่ว่าบ่ต้องหักพอหลาย แต่ว่าก็ขอให้มีความหักนั่นล่ะพี่น้องขาก็หักคือเก่าหักคือเก่าเป็นกำลังใจเพิ่นคือเก่าไปยาวกันพี่น้องไปยาวกันปวกแดง ระยองปวกแดงไปยาวกันตอนเนี่ยพี่น้อง อยู่หนาเวทีคือสิจวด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 แล้ว คุณเดมีการบอกว่า ผมไม่ดันแล้วจะดันแต่อุ๋งอิ๋งเท่านั้นพูนน่ะพูนน่ะ คุณพี่สามารถ <laughs> ก่อยก็อยากหัวแต่ <laughs> ไอ้ข่อยหัวได้เถอะคุณเดมีการบอกว่าพี่น้องขาขอสิอ่านให้ฟัง ผมไม่ดันแล้วจะดันแต่อุ๋งอิ๋งเท่านั้นบุ้ยคุณพี่ใจกล้ามากๆ ใจกล้ามากๆ เอาไปเลยนะคะ ได้ใจแม่สมศรีไปเต็มๆ คุณพี่สามารถบอกว่าไม่ดันแล้วนะ ไม่ดันใครทั้งนั้นนะคะ จะดันแต่น้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวนะคะ บอสโจก็จะไม่ดันเหรอคะ